ก็ขอต้อนรับนะครับเจ้าสูงเนินผู้ปิดทองหลังพระนะครับที่จะกลับมาสู่อำเภอสูงเนินของเรานะครับ หลังจากที่ได้ไปอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับแล้วก็มาจอด ที่
เจ้าสูงเนินครับ
มักกะสันนะครับวันนี้เนี่ย
กลับสู่อำเภอสูงเนินเราครับ
ทางการบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้กับโรงเรียนสูงเนินนะครับได้เป็นผู้ที่ ขอนำของนะครับเพื่อที่จะให้สมบัติชิ้นนี้นะครับมาอยู่กับเราชาวสูงเนินต้องกราบขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกสนธยาศรีเจริญนะครับกลุ่มอนุรักษ์ สถานีรถไฟสูงเนินนะครับทุกคนแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินตลอดจนโรงเรียนสูงเนินนะครับที่ได้ช่วยกันนะครับในการที่จะ นำสิ่งต่างๆที่ นี้นะครับกลับมาสู่อำเภอสูงเนินของเรานะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับนอกจากตัว ตัว รถจักรแล้วนะครับก็ยังมีตัวโบกี้นะครับที่เป็นโบกี้ในการบรรทุกบรรทุกของนะครับบรรทุกฟืนซึ่งสมัยก่อนจะบรรทุกฟืนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปดำเนินการเอารางรถไฟเล็กนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ก็จะได้มามีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของวิศวกรทางรางครับ ของของการรถไฟโคราชนะครับมาเราจะทำวิธีอย่างไรที่จะทำที่ตรงนี้ฮะให้มาเป็นที่ที่เขาตั้งได้อย่างเหมาะสมนะครับนะครับก็จะดำเนินการกันต่อไป
เทันรถไฟไหมครับ
ทันค่ะ ทันจะได้เก็บฟืนไปต้มข้าวหมู
เอาฟืนจากรถไฟนี่ใช่ไหม
เออเศษเศษมันอ่ะนะที่เป็นเศษเปลือกไม้ค่ะ
อ๋อเปลือกไม้โบราณใช่ไหม อันนี้เขาไปทางปลายรางใช่ไหม
ใบลาได้เอาเปลือกไม้ตรงหน้าบ้านในทัศน์อ่ะ
ครับ
บ้านในทัศน์คือบ้านคุณอาทิตย์เนาะเมื่อก่อนเขาเรียกบ้านในทัศน์
แม้ใครไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำความคำ ลองดูดู ยิ่งอุดมร่มเย็น ผู้คนไม่มีหลังเข็นใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี
ผมนั่นนะเลย
คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศี
เออวิ่งได้รอบเมืองเลยเออ แสดงว่า
ปราสาทหินโบราณทรงโอวาทรอดีประเพณี
วิ่งได้ โอ้นี่ถ้าเติม
กินข้าวคำแดนธรรมว่าภูแก้
นี่ถ้าเติมฟืนจะวิ่งได้เลยนะเนี่ย เออ วิ่งเหมือน ของบ้าน
เมืองไทยไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำความคำลงยิ่งอุดมร่มเย็น ผู้คนไม่มีหลังเข็นใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวาทรอดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมว่าภูแก้
รถไฟน้อยลากฟืน ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
สูงเนิน